สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับพาพี่น้องมาลงทะเลครับเป็นปลาหมึกกระดองครับตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ปลาหมึกกระดองพี่น้องต้นอ้วนเลยค่ะพี่น้องนี่พี่น้อง
ปลาหมึกกระดอง มื้อนี้วันหยุดครับบ่าวระเบ้อว่าขอหยุด1วันว่าซั่น
นี่พี่น้อง
เพิ่นยานเพชรคือมื้อวานนี่บ่ครับเบิ่ง หนวดโตพอดีเลยครับพอดีคำพอดีคำเลย
อ้วนๆเลยพี่น้อง
แกมยอดผักบงครับมื้อนี้ ยอดผักบงแล้วก็มีผักกรอบแน่ครับมีมะเขือม่วงพร้อมไปน้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ยเห็นอาหารทะเลนี่ ของมากครับ
พี่น้อง
เอาหนวดมันก่อนได้พอดำนะ
คือสีกรุบๆเลยนะคะ
แม่นกเอาตาออกเรียบร้อย โอ้มีทอดผักกระถิน ผักสตอบ้านเฮาครับ
คำปานนี้เพิ่นก็ยังมานำกัน
กรอบขนาด
มีตัวเดียวเลยพี่น้อง มันกวนอยู่
มีตัวเดียวบินไปบินมา มายามค่ำครับมื้อนี้
จัดการอะไรเนาะหรอ เพิ่นเป็นหยังคือมาวนแต่แมงวันเนี่ย พี่น้อง ตัวอ้วนเลย กรุบๆเลย
กรอบเนาะ ไม่นกหลวงอะไรคือกรอบแท้
ลวกน้ำเดือดๆแล้วก็เอามาใส่นั่นเด้อพี่น้องใส่น้ำเย็นค่ะพี่น้อง
นอกน้ำแข็งมันบ่ กรอบครับ นะการ
ตัวใหญ่ๆเนื้อในอ้วนๆเลยพี่น้อง
มะเขือกระวานไม่นกอ่ะ บรรยากาศท้องนายามมื้อแลง
เป็นหอดระเบิดเลย เบิดโตเลยพอดำ
โอ้ เบิดนี่มันคำตาสวดแล้วพี่น้องมึง <laughs> เอาหนวดมันก่อนครับ
แม่นกมักโตเพิ่น ฉีกเคิ่งพี่น้อง มันใหญ่แฮง
มื้ออื่นพี่น้องก็เริ่มเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วแม่นกเอ้ย หยุดหลายมื้อครับ
ฤดูหนาวฮ้อนๆ พี่น้อง
ฤดูหนาว บ่มีลมเลยปีนี้ แต่ว่าเพิ่นว่าสิฮ้อนอยู่เด้ เออ สิหนาวอยู่เด้แม่นก บ่แม่นสิฮ้อน สิหนาวอยู่ แต่ถ้าหนาว น่าจะเกือบปีใหม่
หนาวพี่น้อง
สิได้กินปีใหม่แล้วครับ พี่น้องท่านใดก็คอมเมนต์บอกพ่อดำเด้อครับเด้อ ฉลองปีใหม่กินเมนูหยังเฮา
พี่น้อง
กรอบ ซุปน้ำนวลจะเข้ากัน ระเบ้อบ่มาญาติกินเริ่มเลย
เพิ่นว่ากันไปเที่ยวพี่น้อง
หนวดใหญ่แฮง
ใหญ่เลยพี่น้อง
กรอบๆ ครับ บางหนวดมันเลย
ยังแม่นกมักโตเพิ่น
พ่อดำมักหนวด แม่นกมักโต กันให้พ่อดำกินหนวด แม่นกกินโต <laughs> เอาบ่
ได้ พลอยๆ กรุบๆ เลยพี่น้อง เฮ็ดเป็นเรือเลย
เอาให้มีหนวดนะพี่น้องเบิ่ง กรุบแฮง มะเขือกะกรอบ
น้องวุ่น น้องวาย น้องระเบ้อเนาะ อยู่อีกช่องหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเพิ่นได้เด้อค่ะ
ฮักนกชาแนล ชาแนลครับ อีกช่องหนึ่ง น้องวุ่น น้องวายครับ
เพิ่นเฮ็ดช่องให้น้องเพิ่นค่ะพี่น้อง
นั่น
บางมื้อระเบ้อก็ไปซอยเพิ่นนำค่ะพี่น้อง แฮงค่ำแฮงแซ่บ
หวาน <laughs>
ตะเว็นตกแล้วเนี่ยพี่น้อง
แสงผมกำลังสิเบิดครับ จำ
เอาตัวนี้ หนวดอ้วๆเลยพี่น้อง นี่ ดึงๆ
เผ็ดแซ่บก็พอดีแม่นกเอ้ย ใครแต่เพิ่นเซาฮ้องแล้ว
แมงวันคือเซาฮ้องพี่น้อง
แมงวันกับอาหารทะเลเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากัน
ตกกะตก ปกติมันจะฮ้องวี่วี่อะ
อันนี้น่าจะเป็นผักบงแก้วครับ ก็
ในกระถินก็แซ่บสุดยอดเลย ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง
แต่ว่ามันบ่เหนียว
กรุบๆ กรอบๆ นี่ นี่
เปิดใหม่นะ
นี่พี่น้อง
มันอยากแดง
บ่ เอาตัวนี้ละ
มันค่ำพี่น้อง มันอยากแดง
บ่แดงดอก แซ่บคือเก่า ข่าวสิมาตะเว็นก็แดดแฮง
โอ้ คัก แซ่บผักบง
เมื่อได้หลอยมันค่ำเลยพี่น้อง
เอาเพื่อพี่เพื่อน้องครับ เอาเบิ่ง ยุบใส่ทางผักกระถินก่อนแม่นก ค่ำมืดครับ อยากกินเห็นเบิดอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ มืดมา ยามมืดก็มืดเร็วเบิ่งแน่แม่นก
มืด
ดำเข้า ดำเข้าแล้วครับ กินเพื่อครับมื้อนี้ เป็นอาหารทะเลพี่น้อง ช้อนสอง
พ่อดำเก่งเด้มื้อนี้ แซ่บแฮงพ่อดำว่า บ่เผ็ด บ่เค็ม บ่จาง พอดีแซ่บเพิ่นว่า
ครับ
ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อค่ะเด้อ แคบหมูเด้อค่ะ แคบหมูทางเฮาก็ยังขายคือเก่าเด้อค่ะ แล้วก็มีไข่ลูกเป็ด แล้วก็กระเทียมโทน แต่ตอนนี้ก็สิมีมาเพิ่มก็คือ
หอย
หอยขัวเด้อค่ะ หอยขัว หอยขมนาเฮาค่ะ หอยโข่ง
กะปูที่นำเข้าเด้อ มีคือกันเด้อครับเด้อ พี่น้อง
กะปูนอร์เวย์
แม่น
แต่ที่สำคัญกะปูบ้านเฮาแซ่บที่สุดเด้อค่ะพี่น้อง
<laughs> ปูบ้านเฮาพ่อดำก็มีส่งครับ หนึ่งส่งห้องเย็นให้พี่น้องเฮาครับ เอา ฝากพี่น้องครับ มื้อนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงอกให้ เนี่ย เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้พ่อดำแม่นกครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ